นั่น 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 เล่นใหญ่แล้ว <laughs> เล่นใหญ่แล้ว ตัดใบให้กินไม่กินอ่ะ เล่นลำต้นเลย เอาละ สองพี่น้องเขา
ปล่อยเลย
ตัดให้กินดีๆ ไม่ชอบนะ ดู เล่นลำต้นเลย ถอยดาถอย
จังทีเลย
<laughs> ขี้ดื้อ เล่นใหญ่ตลอดนะครับ อุ๋งอิ๋งนี่ตัวเปิดเลย อุ๋งอิ๋ง ตัวนำนี่หยาดฝนเนี่ย เออ กินไป เดี๋ยวตัดให้กินหรอกอันใหญ่นะ กินใบไปก่อน เออ คัน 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 เออ คัน ไม่ไหวแล้ว คัน เออ คัน เอาอีกแล้ว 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 <laughs> ดื้ออีหลี เออ ป่วนเขา ป่วนเขา กินดีๆ บ่ได้เด้ ป่วนเขา มีใบจะกินต้น มีต้นจะกินใบ ครับ ควาญเขียวอยู่ไม่ได้แล้ว ตัดให้เลยครับ ตัดให้เลย อยู่ไม่ได้แล้ว
มีลาบจะกินก้อย มีก้อยจะกินต้มขม
มีเป๊ปซี่อยากกินโคลา
มีเป๊ปซี่อยากกินโคลา
มีน้ำแดงอยากกินน้ำส้วมเหรอ
มีน้ำแดงอยากกินน้ำส้วม เอ้า บ่ตัดให้ก็บ่จบ
เออ บ่จบเออ เล่นใหญ่ตลอดนะ สองพี่น้องตัวแสบนะครับ เออ นี่มาแล้วเนี่ย ตาเชเอามาฝากแล้วเนี่ย ต้นไทร ต้นไทร ตาเชเอาต้นไทรมาให้แล้ว <laughs> เจ๊ อุ๋งอิ๋งไม่สนนะ อุ๋งอิ๋งกินต้นกล้วยก่อนนะ เอายังไง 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 กิน กินไม่กิน กินไม่กิน
เอา ตัดให้แล้วบ่พากันกิน
เหยียบบ่แตกเนี่ยวันนี้ น้อยๆ ว่าเหยียบบ่แตกแล้วนะ
น้อยยกขา
อุ๋งอิ๋งเหยียบไม่แตก
อีกแล้ว ไปยกขามันเยอะ
กินลูกกิน กินลูกกิน เออ กินไป โอ้ย งัด งัดกินแต่ข้างในมัน กินแต่หยวกกล้วยเอ้ย ลำต้นเอาไว้ให้พี่หยาดฝน เดี๋ยวแกนข้างในเดี๋ยวน้องอุ๋งอิ๋งกินเอง ไปนู่นเลย ได้ของอร่อยแล้วเนี่ย หลบไปนู่นเลย